สวัสดีครับวันนี้ผมหมวดทองแดงนะครับจะพามากินข้าวมันไก่ทำกันดี มาพบปะพี่น้องกันนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าซกนะครับนี่ถ้าใครไม่ตึงดีปรีหรือไม่ตึงปริก น้ำจิ้มนอไปเลย ข้าวมันไก่สูตรหมวดทองแดง <laughs> นี่น้ำล้างแกนนี่ก้อนกับบัวน้ำล้างแกน <laughs> น้ำซุป
นี่ไม่เคยกินเลยกินกับแม่ก่อน ร่อยจริง
ยัง
ป้านจริง
ไก่จามเดียวเติบพี่น้อง ตีนโหลมาแล้วไก่
นูกาตีน
ร่อยจริงร่อยจริง
นูกาตีนไก่นะเห็นไหม
วันนี้ ป้าไก่มากินข้าวมันไก่ ป้าปีไก่มากินข้าวมันไก่
โอ้ น้ำซุปนี่ร่อยจริงเลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
หมูอร่อยร่อยที่สุดอ่ะ
อันนี้มันว่าเดี๋ยวไก่ไม่ร้อยเลยไก่มัน ไก่เราต้ม
มันนั่นเนี่ย
รสสดนะ
มันไม่
ไม่เหมือนเราซื้อมารสสด
นี่ตายกินข้าวก็ คนปานมก็รกเลยแต่นังให้ดูนี่
นี่แตงร้าน
ปีบ้าเราเลยนังเลย
แตงร้านนี่พี่น้องที่ปลูกเองกันเลยปลูกเองแตงร้านนี้
นังเนี่ย
แตงร้านปลูกเอง
มันกินตัวซับกันยัง
ดีปีนี้ก็ปลูกเองข้างบ้าน ไม่รู้เป็ดไม้หรอพี่นี่แหละ
โอ้ดีเลยนี่ เดี๋ยวซื้อไม่กินก็ได้ มันร้อน
ใส่นั่นเลยใส่ขี้ เอาข้ามาสิ ข้า
น้ำจิ้มมันก็มา ก็จะทำไม่เหมือนกัน
ไม่เมื่อ
เอาไม่มีน้ำจิ้มนู่น น้ำจิ้มนี่ก็มี
น้ำจิ้มเป็ดนี่นะ
ไป
เรียนลองเลย
รู้แล้วเหรอ
ฮะ
ว่าอะไร
อ๋ออะไร
มันกินดีรสไอ้คั่วเรากินเนี่ย ก็เพื่อนไม่เอารสเปรี้ยว พอหนมมันออก ใกล้ได้จริงอะน้องมันเลย ไม่ต้องใจเลยโหลเป็ดดีดี
อันนี้เป็ด <laughs> กินแล้วเป็ดยาง
เออยังไม่เป็น
ก็เป็ดยาง
เอามา ตัวอยากกินอีกหรอก
นี่เป็ดยางก็จับไปเร็ว
ครับอะไรนะพี่ยงยก
เอาจำใส่กลางมาสักอันนึง ข้าวมันไก่สูตรหมวดทองแดง ตั้มเป็นอะไรอย่างกันอะไรหมวดทองแดง น้ำจิ้มสูตรเด็ด
สูตรเด็ดแต่ไม่ในจานไม่มีน้ำจิ้มเลยหมวดทองแดงกินเป็ดไม่ได้เลย
กินได้
ว่าที่ไม่แรงแล้วนี่อยู่ว่าบ้า
อะไรมันก็หวานน้อย
แม่งหมากลางเกยไปโรงพยาบาลปะนุ่มไม่ใช่เลย <laughs>
แป๊บนึงต้องมีน้ำจิ้มไง
เอากลางเป็ด
กินกับน้ำจิ้มนี่ก็ได้
ที่ นั่นน่ะน้ำจิ้มเป็ดดูน้ำจิ้มเป็ดถ้วยดูร้อยน้ำราดนู่น
ตั้ง
อันนั้นน้ำจิ้มเป็ดก็ให้มา
น้ำราดน้ำราดน้ำราดที่เนาะ
นี่พี่น้องเป็ดย่าง
เป็ดย่าง
วันนี้ก็กินเปียก
อันนี้ตรุษจีนบ้านเรา
เอาใส่กลางเดียวใส่ดุใส่ดุ กินกับเหล้าแดงนี่ป้าเลย
สุดยอด
ไม่จ่ายน้ำแดง น้ำเมบูบอย ช่วยมีแรงนะเมบูบอย
เดี๋ยวนี่นะ ไอ้นี่เต็มนะ
นู่เดี๋ยว รับที่แต่โอ้เต็มเปรี้ยอัน
เจ๊ว่าไม่มือ
ไม่ต้องหลาด
ง่วงไหมมือมึงง่วงไหมมือกูเดียน
ขอพี่อ่ะ
เอาหูมวดกับใจโรย
ตั้งกินแล้ว
ในนี่ใส่ในนี่จอนนี่มันใส่นุ่นนุ่มออกไป
ทำการบ้าน
เอาไป
วันนี้มาไหว้
ตั้งกินเป็ดเลย
ตรุษจีนกัน
กินแล้ว
ซึ่งก็ว่าก็ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม
นี่
กำลังกินอะไรนี่
ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขก็พี่น้อง
กินเร็วกินเร็วกี่คำไม่รู้แต่ว่า
ทุกคนนะครับในแฟน ก็หมดทองแดง อยู่เย็นเป็นสุขกัน
แต่ก็ว่าไอ้ มาอยู่นี่แหละคือทางว่า พอแล้ว
มาอยู่นี่เป็น
อยู่กับแม่ กูไม่รู้
มาจากกระบี่
รับไปแล้ว
เคยลักกินตูดเป็ด
รับไปแล้วได้ได้รับ
เอ็มเล่นเลยได้กินตูดเป็ด <laughs> เอ็มว่าไอ้ไรว่าเหรอ
กินตูดเป็ดนี่มันก็ ยับร้อยเพื่อนลืมจอนอ่ะ
เอา
ว่าติดตามกันพี่น้องจองหมดทองแดงนะครับ จะมีคลิปนี้ในวิธีกินกันบ้านๆปีๆน้องๆนะครับกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ตัวกันนั้นกับคนน้อยตัวเดียวแต่นั่งไป
ก็ให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ให้เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ
กันนั้นกับคน